วันนี้มาอยู่กับ vivo Y สองสอง มือถือกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอใหญ่ แบตอึด ราคา หกพัน นิดๆ ใช้งานจริงเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Facebook และดารีวิว กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของช่องเรานะคะ มาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ รวมๆหมายว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมีความคล้ายกับรุ่น vivo V ยี่สิบห้า เนอะเอาจริงๆฝาหลังรุ่นนี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบเหลี่ยมลบมุมนะคะ แล้วเขาก็จะมาในดีไซน์ที่มีความแปลกใหม่ มีความเท่ มีความเก๋ไม่เหมือนใคร โดยสีของรุ่นนี้นะคะ ก็มีชื่อสีที่เวอร์มากเลยทุกคน ชื่อสีว่า Metaverse Green นี่ถ้าลองดูเนี่ยจะเห็นว่าเขามีความเล่นแสงเล่นเงาเป็นเหลี่ยมๆเป็นช่องๆนะคะ เล่นแสงเล่นเงาสีเขียวสีฟ้า ดูรวมๆก็รู้สึกว่าเออเขามีความล้ำทันสมัยดีค่ะ ซึ่งฝาหลังของรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาเป็นแบบด้านนะคะ ทุกคนทำให้เวลาที่เราถือจับต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือด้วย แล้วรวมๆหมายว่าขนาดของเขาเนี่ยก็กำลังจับพอดีมือใหม่นะคะ ส่วนขอบตัวเครื่องของรุ่นนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยวัสดุของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับอลูมิเนียมทำให้เวลาที่เราถือเวลาที่เราจับเนี่ยรู้สึกว่าเขาประกอบมาได้ดีแข็งแรงเลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะว่ามือถือเครื่องนี้ขนาดเขากำลังจับพอดีมือ โดยขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยให้มาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วค่ะทุกคน เป็นจอแบบ เอช ดี plus แอล ซี ดี โดยขอบจอของเขาเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบจอโค้ง สองจุดห้า ดี ด้วยนะ หมายว่าใครที่เป็นสายแบบเสพคอนเทนต์ดูซีรีส์เล่นเกมนะคะ หมายว่ามือถือมาจอใหญ่ขนาดเนี้ยถูกใจเล่นเกมเพลินสบายแน่นอนค่ะ ในส่วนของโมดูลกล้องรุ่นนี้นะ หมายว่าจะเป็นจุดที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความใกล้เคียงรุ่น วี ยี่สิบห้า หรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะคะ วาย สองสอง ในปีนี้เนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยเขาหยิบยกดีไซน์จากซีรีส์ วี ยี่สิบห้า มาใช้ โดยตัวกล้องของเขาเนี่ยก็จะเป็นการครอบทับด้วยกระจกหมดเลย ก็ทำให้ดูพรีเมียมเลยแหละ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัวกล้องของเขาเนี่ยใหญ่หรือเปล่า มีความหนา มีความนูนหรือเปล่า แต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาแถมเคสมาให้ด้วย แล้วเวลาที่เราใส่เคสเนี่ย เคสก็สามารถป้องกันตัวกล้อง ป้องกันตัวเครื่องได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ โดยรวมหมายว่างานประกอบของรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีเกินราคาเลยค่ะ มาต่อกันที่การใช้งานทั่วไปนะคะ จากการที่ใหม่ออกไปเล่นมาเข้าแอปนู้นออกแอปนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีไม่มีปัญหาค่ะ แล้วที่ใหม่ชอบอีกอย่างก็คืออย่างที่บอกว่าเขาให้จอมาใหญ่เต็มตาใช่ปะรุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ความละเอียดสูงสุด ก็เลยเป็นจอ เอช ดี ที่เออทำให้เราเสพคอนเทนต์ดูซีรีส์ได้เต็มตาได้ใหญ่ๆ ได้เบิ่มๆนะคะ แต่ว่าจะแอบติดอยู่นิดนึงเรื่องนึงละกันก็คือลำโพงของเขาเนี่ยให้มาแค่ตัวเดียวค่ะ โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้แรมมาอยู่ที่ สี่กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ให้รอมมาอยู่ที่ หกสิบสี่กิกะไบต์ โดยใหม่เชื่อว่าหลายๆคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยให้มา สี่ กับ หกสิบสี่ จะน้อยไปหรือเปล่า เพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ หมายว่าเรื่องหน่วยความจำไม่ใช่ปัญหานะ ส่วนในเรื่องของแรม สี่ กิกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆที่ไม่ได้หนักมากเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ และในรุ่นนี้เขาก็มีฟีเจอร์ Extended RAM มาให้เราด้วยนะคะ โดยเขาจะดึงจากหน่วยความจำเพิ่มให้เราอีก สี่กิกะไบต์ ทำให้แรมในตัวเครื่องเนี่ยมีได้สูงสุดถึง แปด กิกะไบต์เลย ใครเป็นสายเปิดหลายๆแอปพร้อมกันก็หมดห่วงเรื่องนี้ได้เลย โดยฐานใส่ซิมของรุ่นนี้นะคะ เขาก็ให้มาเป็นแบบ Triple Slot นะ เพื่อนๆสามารถใส่ Micro เอส ดี card ได้ หนึ่ง ซิม แล้วก็ใส่ สี่จี ได้ สอง ซิมนะคะ ใครที่เป็นสายแบบใช้งานซิมหลักกับซิมเทพก็ใส่ได้เลยค่ะ ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power ข้างจอมา ซึ่งหมายว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เราสามารถปลดล็อกได้ง่ายๆค่ะ ความแม่นยำเขาทำได้ดีเลยนะ เวลาเราสแกนไปเนี่ยก็ผ่านตลอด แต่ถ้าถามเรื่องความเร็ว อาจจะไม่ได้สู้มือถือราคาเป็นหมื่นนะ แต่ก็ไม่ได้หน่วงจนทำให้เราหงุดหงิดค่ะ แต่ก็มีจุดสังเกตอยู่นิดนึงนะคะ จากการใช้งานของใหม่ก็คือเวลาที่ใหม่ไถหน้า home ไปมาอย่างเงี้ยหรือว่าเข้า ไอ จี เข้า TikTok ไถไถดูเนี่ยรู้สึกว่าจอของเขาไม่ได้ลื่นเท่าที่ควรค่ะทุกคน แต่ถ้าใครที่เอาไปดูหนังดู Netflix หรือว่าเล่นเกมนะคะ จอของเขาก็ลื่นเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ มาต่อกันที่เรื่องกล้องของเขานะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าเขาให้กล้องหลักมาความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด จากการที่ใหม่เอาไปถ่ายมาดูเนี่ยก็รู้สึกว่าภาพต่างๆของเขาเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปถ่ายในตอนกลางวันที่ที่มีแสงแดดเยอะๆเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ใหม่แอบติดนิดนึง ตรงที่ skin tone ของเขาเนี่ยจะมีความอมเหลืองค่ะซึ่งตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมี เอ ไอ มาช่วยในการถ่ายภาพด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี scene mode นะ เป็นฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เราเลือกสี เวลาที่ใช้เนี่ยก็จะทำให้การถ่ายภาพของเราสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวใหม่ลองถ่ายให้ดู ซึ่งจุดสังเกตในการถ่ายภาพกล้องหลักของเขาเนี่ยใหม่รู้สึกว่าเวลาที่เราเปิด เอช ดี อาร์ ค่ะทุกคน แล้วเราถ่ายภาพแบบย้อนแสง จะมีบางจังหวะที่เขาปรับภาพของเราอะทำให้สีดูเพี้ยนไปจากความเป็นจริง สีผิวสีผมดูเข้มขึ้นมานะคะ บางทีก็จะเร่งความชัดมากเกินไป และถ้าเพื่อนๆเปิดตัวช่วยในการถ่ายภาพนะคะ พวก เอช ดี อาร์ หรือว่าถ่ายภาพบุคคล หรือว่าถ่ายภาพกลางคืนเนี่ย การประมวลผลของเขาก็จะใช้ระยะเวลานานนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เรื่อง skin tone นะคะทุกคน เวลาที่เราถ่ายภาพในที่แสงน้อย หรือว่าถ่ายภาพในที่มืดๆเนี่ย skin tone ของเราก็จะมีเพี้ยนไปบ้าง แต่ส่วนตัวใหม่มองว่าให้ลูกเล่นมาขนาดนี้ เอาไปถ่ายได้ครอบคลุมประมาณเนี่ยก็โอเคเพียงพอแล้วกับมือถือ rate ราคานี้ค่ะ ส่วนในกล้องที่ให้มานะคะ ก็เป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ซึ่งใหม่มองว่าในยุคนี้เนี่ยให้มา สอง ล้านพิกเซลแอบน้อยไปนิดนึงนะคะ น่าจะให้มาสัก ห้า ล้านพิกเซล หรือเอาจริงๆนะ ถ้าไม่ให้ macro มาเนี่ยให้เป็นเลนส์ ultra wide มาเราดูจะได้ใช้งานมากกว่านี้ค่ะ ส่วนกล้องหน้าของเขานะคะ ก็ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล ก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐาน vivo อยู่แล้วแหละ สามารถถ่ายภาพปกติได้นะ หรือว่าจะถ่ายแบบใส่โหมด beauty หน้าเนียนจมูกโด่งตาโตก็ปรับต่างๆได้ในเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงใหม่ลองถ่ายจริงให้ดูเลยนะคะ กล้องหน้าอันนี้ใหม่ลองถ่ายแบบปิด beauty นะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ลองเปิดโหมด beauty ให้ดูนะคะ หน้าสวยใสสไตล์ vivo เลยค่ะ ในส่วนของเรื่องวิดีโอนะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ใหม่แอบรู้สึกขัดใจเล็กน้อยนะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยให้ความละเอียดวิดีโอมาสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี แต่ถ่ายออกมาแล้วใหม่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีในบางจังหวะนะคะ ที่ถ่ายไปถ่ายมาแล้วเขาพยายามปรับความคมชัดขึ้นมา ไม่รู้สึกว่าอันเนี้ยยังไม่ค่อยถูกใจใหม่เท่าไหร่ค่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์จากการใช้งานของใหม่นะ สามารถใช้งานได้ข้ามวันก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ vivo อยู่แล้วนะคะ และรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังให้อะแดปเตอร์แล้วก็หัวชาร์จมานะ โดยเขาให้ fast charge มาอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ค่ะ ชิปเซ็ตของรุ่นนี้นะคะ ให้มาเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะ ก็ถือว่าเป็นชิปเซ็ตขวัญใจ gaming สายประหยัดสายคุ้มค่านะคะ ซึ่งใหม่ก็ลองเอาไปทดสอบเล่นเกมมาแล้วนะคะ พวก พับจี อาร์ โอ วี ถ้าเพื่อนๆเปิดกราฟิกกลางๆเนี่ย frame rate ของเขาก็จะเกาะเกาะกันอยู่ที่ราวๆ หกสิบ เฟรมเลยค่ะ ใหม่ก็ถือว่าถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมไม่ได้เล่นต้องแบบกราฟิกสุด แต่เน้นเล่นเกมนานๆ มือถือจอใหญ่ๆ ตัวเครื่องไม่ร้อนเล่นเกมเพลินๆเนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ ส่วนเรื่องความร้อนแล้วก็ความกินแบตนะหมายว่าปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะว่าชิปเซ็ตตัวนี้เขาเก่งเรื่องการจัดการพลังงานอยู่แล้ว มันก็เลยมองว่ามือถือเครื่องเนี่ยเป็นมือถือที่คุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับสายเล่นเกมในราคาประหยัดค่ะ สำหรับ vivo Y สองสอง นะคะ ใหม่ก็มองว่าเป็นมือถือราคาน่ารักอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจนะ ยิ่งถ้าใครเป็นสายเล่นเกม ใช้มือถือนานๆ อยากเล่นเกมนานๆ แบตอึดๆ จอใหญ่ๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่นะคะ ก็คือตัวหน้าจอของเขาเนี่ยให้ความสว่างมาไม่ได้สูงมากนักนะคะ ดังนั้นใครที่จะซื้อมือถือเครื่องนี้ไปใช้งานกลางแจ้ง ก็อาจจะต้องพิจารณาถึงจุดนี้ค่ะ และอีกเรื่องก็คือการทัชของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยจะลื่นติดมือสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็แนะนำนะว่าให้ลองเปลี่ยนฟิล์มดูอาจจะช่วยได้ค่ะ ใครอยากได้ vivo Y สองสอง นะคะ รอจับจองกันได้เลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ โดยราคาของเขามาเฉลยกันดีกว่า อยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการรีวิว vivo Y สองสอง ถ้าอยากให้ใหม่มารีวิวอะไร หรือว่าจับอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาลดารีวิวค่ะ บ๊ายบาย ส่วนใครอยากได้คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ